สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวตุลลัคนาตุลแล้วก็ราศีตุลนะคะ ไปดูกันว่า 2 สัปดาห์นี้นะคะ 1-15 มีนาคม 2567 เนี่ย สถานการณ์ความรักของเพื่อนๆชาวตุลจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ แต่ก่อนอื่นแม่หมอขอเวลาสัก 10 วินาทีนะ ใครที่ชื่นชอบนะคะ กลิ่นกุหลาบเป็นพิเศษเนี่ยนะคะ ช่องของแม่หมอก็จะมีน้ำหอมกลิ่นกุหลาบทั้งหมด 3 กลิ่นนะคะ กุหลาบแดงกุหลาบขาวแล้วก็กุหลาบชมพูนะคะ ค่ะ เป็นน้ำหอมมหาเสน่ห์ของช่องแม่หมอเองนะคะ สามารถนะคะที่จะใช้ประพรมสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ องค์เทพห้องพระหิ้งพระ หรือแม้กระทั่งตัวของคุณเองนะคะ เพื่อเพิ่มเสน่ห์แห่งมนต์ขลังพลังแห่งความหอมค่ะ เป็นน้ำหอมที่ติดทนนานกลิ่นหอมละมุนมากๆ กลิ่นหอมนะคะ ความหอมเนี่ยระดับพรีเมียมเลยนะคะ เสมือนคุณอยู่ในดงกุหลาบเลยนะใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถแอดไลน์ไปได้นะคะ เป็นเจ้าของได้ค่ะ ไลน์ก็ fin5696 นะคะ หรือรายละเอียดเนี่ยก็อยู่ใต้คลิปแล้วค่ะ ไปดูกันนะคะว่า 2 สัปดาห์นี้นะคะ ความรักของเพื่อนๆชาวตุลจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ไพ่อยากจะบอกอะไรกับความรักของคุณคะ สี่เหรียญค่ะ 3 เหรียญนะคะ 2 ไม้เท้า The Devil 9 ไม้เท้าค่ะ ไพ่ The Sun เนอะ Page of Cup 9 เหรียญ The Hangman นะคะ แล้วก็ไพ่ Page of Pentacles ใต้สำรับของเรานะคะ ก็จะได้ไพ่ Two of Swords ถามว่ามีปัญหาใหญ่โตอะไรไหมสำหรับเพื่อนๆชาวตุลเนี่ย ก็มองว่าคือตุลกับกันเนี่ยมันเหมือนกับ มันเชื่อมกันยังไงก็ไม่รู้เนาะ ในช่วง 2 สัปดาห์นี้เป็นพลังงานคล้ายๆกันเลยนะคะ คือจริงๆก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคอะไรนะ ความรักมันเหมือนมีขึ้นขึ้นลงลงมันเหมือนรู้สึกเหนื่อยกับเรื่องจุกจิกกวนใจเล็กน้อยมากกว่าค่ะ แล้วทำให้คิดเนี่ยเหมือนกับเป็นเรื่องใหญ่ เพราะ energy ความรักนี้มันเหมือนกับ ไม่รู้นะว่าคุณอายุเท่าไหร่ แต่ดูเหมือนกับว่าความคิดและความรู้สึกของคุณทั้งสองคนน่ะ เหมือนเด็กอ่ะ มันเหมือนพ่อแง่แม่งอนน่ะ เหมือนกระเง้ากระงอด งอแง คิดเยอะคิดมากแล้วจากจุดเล็กๆนะกลายเป็นเรื่องที่คุณคิดเองคิดมากมันเหมือนกับจินตนาการเองแล้วก็ไปคิดไปตัดสินใจจะเอายังไงดีไปต่อหรือพอแค่นี้จะตัดสินใจยังไงนะ ทำไมเขาเป็นถึงเป็นแบบนั้นแบบนี้ซึ่งมองว่าปัญหาตรงนี้นะคุณต้องมองตรงว่าถ้าเราเจอปัญหาที่มีทั้งโอ้โห8ดาบ9ดาบ10ดาบขึ้นมาเนี่ยมันมากมายกว่านี้มหาศาลแต่สำหรับคุณนะคะดูเหมือนกับว่ามันเป็นความคิดหรือมันเป็นจินตนาการของคุณไปเอง ที่ทำให้คุณเนี่ยเครียดเพราะอะไรรู้ไหมคะบางครั้งเนี่ยอย่างไพ่ Four of Pentacles เนี่ย นะมันเหมือนกับว่า คุณอาจจะรู้สึกเหมือนไม่พอใจ กับคนของคุณบางทีเนี่ยเขาก็ไป บางทีมันก็อาจจะมีนะคะเช่นสมมติว่า เขาไปคุยกับคนอื่นแต่คนอื่นในที่นี้อาจจะหมายถึงเพื่อนนะหมายถึงเพื่อนหมายถึงคนรู้จักแล้วคุณอาจจะน้อยใจว่าทำไมเขาไม่สนใจคุณในขณะที่คุณ คือถ้าคุณไม่บอกนะสมมตินะคะว่าคุณเนี่ยกำลังแก้ปัญหาเรื่องนี้อยู่คุณกำลังยุ่งกับเรื่องนี้อยู่แล้วแฟนของคุณเนี่ยบางทีก็ดูเหมือนกับว่าก็ปล่อยให้คุณแก้ปัญหาไปเขาไม่ได้สนใจอะไรคุณบางทีเนี่ยอาจจะมีเพื่อนทักมามีคนรู้จัก เข้ามาพูดมาคุย แล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าแฟนคุณไม่สนใจคุณเขาไปสนใจคนอื่นไปคุยกับคนอื่นแล้วคุณก็เกิดอาการน้อยใจอันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะอันนี้นะเป็นความรู้สึกของคุณนะแต่จริงๆแล้วคุณน่ะเขาก็รักคุณมากอยู่นั่นแหละแต่มันเป็นความคิดของคุณเอง ที่จินตนาการขึ้นมาเองคิดขึ้นมาเองแบบนี้ค่ะน้อยใจขึ้นมาเองอย่างสามเหรียญอย่างเงี้ยบางทีนะ แฟนของคุณเนี่ยเขาอาจจะไปคุยงานไปคุยงานไปนู่นไปนี่ไปแบบว่า เพื่ออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นหน้าที่การงานของเขาบางทีเขาอาจจะ หน้าที่การงานของเขาเนี่ยเขาอาจจะเป็นนักพูดเขาอาจจะเป็นนักคุยหรือเขาอาจจะเป็นเซลล์เขาอาจจะต้องไปพบปะลูกค้าบางทีเนี่ยคุณก็อาจจะคิดมากในเรื่องหน้าที่การงานของเขาเช่นคุณจินตนาการว่าเขาอาจจะไปคุยกับคนอื่นเขาอาจจะไปมีใครไหมไปแอบนัดเจอใครไหมบางทีเนี่ยมองว่ามันเป็นจินตนาการของคุณเลยนะเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่า ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันมีช่วงเวลาที่ห่างกัน จริงๆต้องบอกว่าถ้าอยู่ด้วยกันเนี่ย happy มากเลยนะอยู่ด้วยกันในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ย happy มากเลยคุณจะรู้สึก enjoy กับเขามากเลยแต่เวลาที่อยู่ห่างกันปุ๊บเนี่ยเอาละจินตนาการของคุณเนี่ยเริ่มคิดแล้วว่าเขาจะต้องอย่างนั้นเขาจะต้องอย่างนี้เขาจะต้องมีใครเขาจะต้องมันเป็นความคิดที่ รู้สึกว่าคุณจะจินตนาการขึ้นมาเองจริงๆนะคะเพราะว่าเวลาที่คุณอยู่ด้วยกันได้ไปเที่ยวด้วยกันอะไรด้วยกันอ่ะคุณทั้งสองคนเนี่ยนะ ตัวติดกันหนึบเลย คือต้องบอกว่าจากภาพนี้นะไม่มีใครมาแทรกกลางระหว่างคุณกับเขาได้เลยเนี่ยมันเหมือนตัวติดกันเหมือนเสน่หามันเหมือนมีความสุขหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสต่อให้มีใครเข้ามา เพื่อที่จะมาแทรกแซงเป็นมือที่3หรืออะไรประมาณนี้คุณกับเขาติดกันหนึบเลยคือมันเหมือนกับว่า ไม่มีใครที่จะเข้ามาแทรกกลางระหว่างคุณกับเขาได้เพราะว่าคุณกับเขานั้นมันเหมือนกับมีความเสน่หากันมากแต่พอปุ๊บพออยู่ห่างไกลกันปุ๊บพอคุณจินตนาการถึงอะไรก็แล้วแต่ที่คุณคิดอะไรเกี่ยวกับเขามากมายเช่นถ้าคุณไม่ได้ไปกับเขาในช่วงเวลานั้นถ้าเขาต้องไปสังสรรค์กับเพื่อนอะไรแบบนี้ค่ะไปปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยคุณจะเริ่มคิดแล้วว่า เริ่มจินตนาการแล้วว่าทำไมความรักของคุณกับเขามันยากอย่างนี้ทำไมมันถึงมีแต่ปัญหาอุปสรรคคือบางทีต้องบอกว่าคุณอะคิดไกลคิดเยอะคิดมากกว่าเกินกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเกินความจำเป็นที่คุณจะคิด เพราะว่าอย่างคุณดูไพ่เดอะซันสิ เวลาที่คุณได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน ทำกิจกรรมอะไรด้วยกันอะไรแบบนี้ค่ะ คุณกับเขาเนี่ย happy มากๆ มันเหมือนมีเรื่องตื่นเต้น มันเหมือนมีอะไรที่ท้าทายเร้าอกเร้าใจกันอะไรกัน happy มีความสุข เพราะฉะนั้นช่วงเวลาเนี้ยอะไรที่อยู่ในหัวของคุณเนี่ย มัน จะหายไปหมดเลยในสิ่งที่คุณคิดจินตนาการขึ้นมาอะไรขึ้นมาเนี่ย มันหายไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าเวลาที่อยู่ใกล้กันเนี่ย คุณจะรู้สึกถึงมั่นใจว่าเขาก็รักคุณแหละ คุณก็รักเขาแหละ คุณชอบที่จะมีช่วงเวลาเนี่ยอยู่กับเขามากๆ แต่เวลาห่างไกลกันเนี่ย คุณจะรู้สึกวิตกกังวลใจ รู้สึกเหมือนเครียด รู้สึกเหมือน คือคุณกำลังทุกข์กับเรื่องของเรื่องในความคิดที่คุณจินตนาการไป เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใช้ไพ่แนะนำนะคะ คือคุณต้องมองว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีพื้นที่ส่วนตัว เขาก็ต้องทำงานใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเขาต้องทำงานตัวของคุณเองก็ต้องโฟกัสกับการทำงานกับการเรียนรู้หรือสร้าง passion อะไรให้กับตัวเอง สร้าง passion ใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะ หากิจกรรมอะไรทำก็ได้อย่าไปหมกมุ่นอยู่กับเขา ตัวของคุณเองนั้นก็ควรที่จะให้พื้นที่กับตัวเอง ในการแบบ เหมือนกับใช้ชีวิตตัวเองเนี่ยของตัวเองเนี่ยในขณะที่ไม่มีเขาเนี่ยอย่าไปจดจ่ออยู่ที่เขานะคะ กลับมา คุณทำอะไรแล้วคุณมีความสุขคุณก็ทำในแบบนั้น หรือบางทีเนี่ยถ้าเครียดมากๆก็ผ่อนคลายด้วยการไปแช่น้ำไป หรือแล้วก็ปล่อยจิตใจให้มันสบายๆคิดในแต่เรื่องดีๆเขาไปทำงานเนาะเขาก็รักเราแหละนึกถึงช่วงเวลาที่ผ่านมาเวลาเจอกันเนี่ยเขาเอาอกเอาใจคุณเขาแบบคุณกับเขามีความสุขขนาดไหนเนี่ยประมาณนี้ให้คุณนึกถึงในเรื่องตรงนั้นนะคะ คุณจะได้ไม่ต้องระแวงคิดเองแล้วก็ทำให้ตัวเองเครียด อันเนี้ย <laughs> มันเป็นอะไรที่ความทุกข์มันเกิดจากการจินตนาการนะคะ เหมือนเด็กที่งอแงน่ะอยากจะเห็นเขาตลอด 24 ชั่วโมง อยากให้เขารายงานตัวตลอดเวลาแบบเนี้ย มันได้หรอ มันก็ไม่ได้ใช่ไหมอะ เวลาที่เขาจะต้องไปพูดคุยงานกับลูกค้าอย่างเงี้ยสมมตินะ หรือค้าขายอย่างเงี้ย เขาจะมาวิดีโอให้คุณดูตลอดเวลามันก็ไม่ได้ถูกไหมอะ อ่ะ ไพ่ขยายบอกอะไรกับคุณสักหน่อยนะชาวตุล เขาซื่อสัตย์กับคุณนะจริง Hierophant คุณอาจจะคบอยู่กับชาวพฤษภก็ได้นะคะ เขาซื่อสัตย์กับคุณเขารักคุณค่ะเขาไม่เคยมองใครเลยนะคนคนนี้เขาก็แค่ไปทำงานแค่นั้นเองอะไรที่เขาพูดกับคุณที่เขาบอกรักคุณสัญญากับคุณอย่างนั้นอย่างนี้ นะมันเป็นเรื่องจริงทั้งหมดเลยคุณต้องเข้าใจว่านี่คือเรื่องจริงของความสัตย์จริงเลยนะ อยากให้คุณสบายใจนะคะเนี่ยเขาปรารถนาเพียงคุณรักคุณเพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะมั่นคงกับคุณมากๆจริงๆถามว่าเขาอยากจะมีเวลาช่วงเวลาดีๆกับคุณ บ่อยๆไหมก็อยากมีแต่ดูเหมือนกับว่าเขาก็ต้องทำงานเนาะ เนี่ย เขารักคุณมากเลยนะ อะไรที่ทำให้เขาต้องโฟกัสในเรื่องของการทำงานมากที่สุดนั่นก็คือเขาพยายามที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างอนาคตร่วมกันกับคุณไงเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าคุณกับเขาเนี่ย มีจุดมุ่งหมายเดียวกันอะไรก็แล้วแต่ความสำเร็จนะเขาก็อยากจะลงมือทำคือเหมือนกับร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคุณอะเต็มที่กับคุณเลยนะคะคนนี้ คุณอาจจะคบอยู่กับชาวธาตุลมธาตุไฟก็ได้นะเนี่ยหรือว่าจะเป็นชาวกรกฎ เวลาที่มีเวลาว่างน่ะเขาก็จะรีบมาหาคุณพาคุณไปเที่ยวพาคุณไปที่ไหนก็ได้ที่คุณอยากไปเขาอยากไปผ่อนคลายกันเต็มที่เนี่ยเขาโฟกัสที่คุณเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าช่วงเวลาที่ ไม่ได้คุยกับคุณน่ะเขาก็ทำงานแค่นั้นเองนะคะอยากให้คุณแบบว่า ไม่อยากให้คุณจินตนาการอะไรไปเองเนี่ยชีวิตของเขาเนี่ยมีคุณตามติดชีวิตเขาตลอดเวลาเลยว่างปุ๊บก็มาหาคุณปั๊บนะคะรับคุณไปเที่ยวไม่ว่าจะอยู่ห่างไกลแค่ไหนถ้าหากว่าเขามีเวลาเนี่ยเขาก็จะรีบมาหาคุณใช่ไหม บางทีเนี่ยเขาก็รู้นะคะว่าคุณเนี่ยเฝ้ารอคอยเขาเขาก็คงรู้สึกว่าคุณเองก็รอคอยเขานะคิดถึงเขานะห่วงใยเขานะอะไรเงี้ยแต่เขาอาจจะไม่รู้ว่าคุณน่ะอาจจะคิดมากจินตนาการมากแล้วก็สร้างความโศกเศร้าให้กับตัวเองในความคิดของคุณ แต่ถ้าคุณรู้สึกอย่างนี้จริงๆเนี่ยวิธีหนึ่งที่จะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นก็คือคุณก็เปิดใจคุยเขาเลยว่าในขณะที่ คุณกับเขาเนี่ยไม่ได้อยู่ด้วยกันทำไมคุณชอบคิดแบบนั้นแบบนี้เขาจะทำยังไงให้คุณเนี่ยให้เขาทำยังไงให้คุณเนี่ยสามารถที่จะให้ความสบายใจกับคุณได้รับปากอะไรกับคุณหรืออะไรก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ต้องคิดมากขนาดนี้ก็ลองเปิดใจคุยกันดูนะคะมันน่าจะเป็นทางออกที่ดีค่ะสำหรับชาวตุลนะคะ อย่าคิดมากนะเขารักคุณค่ะนะคะค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่สนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดแล้วก็แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ